อัปเดตความรู้สึกค่ะ ตอนนี้เขาคนนั้นนะ รู้สึกกับคุณยังไงนะ เวลานี้ตอนนี้นะคะ ก็คือ 3 ใบนี้ที่สับไพ่มาแล้วก็เปิดได้นะ ตัวของเขาอะขึ้นไพ่พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณเนี่ย ในความหมายเนี่ยคือ เหมือนกับคนที่มีการเดินทางไหมคะ พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณก็คือช้างก็คือเป็นพาหนะนะ ใช้ในการเดินทางไปไหนมาไหนนั่นเปรียบเสมือนคนที่ทำงานที่ต้องเดินทางตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะหมายถึงเป็นไกด์ก็ได้ไหมแอร์โฮสเตสนักบิน หรือว่าอาจจะหมายถึงคนที่เป็นนักธุรกิจที่ต้องวิ่งไปวิ่งมาประสานงานต่างๆ อย่างนี้ก็ได้นะคะ ตัวของเขาอ่ะจะมีการเดินทางอยู่ตลอดเวลานะแล้วก็ พวกคุณอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันไหม เพราะว่าตัวของเขาในเดินทางใช่ไหมคะ เพราะว่ามันขึ้นว่าเนี่ยมันมีการส่องคุณจากที่ไกลๆด้วยนะ หมายถึงคนทางไกลก็ได้นะคะ หมายถึงคนต่างชาติ คนที่อยู่ห่างไกลกันในที่นี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ห่างกันในเวลานี้นะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขามองว่าคุณน่ะเป็นคู่แท้ เขาคิดถึงคุณนะ ขึ้นไพ่พระรามกับนางสีดา ไพ่แห่งความรักที่ดีที่สุดในสำรับนะคะ เป็นไพ่คู่แท้ที่ดีที่สุดในสำรับเลย เขาคิดถึงคุณ เขามองว่าคุณเป็นคู่ชีวิต คุณเป็นคู่แท้ของเขา แต่ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วง separate นะ คือการแยกจาก เพราะว่าหยิบได้ไพ่พระอภัยมณีกับนางผีเสื้อสมุทรนะคะ ถ้าตรงก็น้อมรับกลับไปนะคะ ขอบคุณค่ะ